เพื่อเปลี่ยนฆาตกรหรือเปล่าวะ คนก็เยอะด้วยโอเคกูแพ้ละ
ปั่นตั้งสิบเครื่องเลยนะเว้ย
ปั่นตั้งเก้าเครื่องมึงไหมล่ะขนาดยังพูดเองเลยโหมึงปั่นไวกันจังวะมึงยังพูดเองเลยนะ
ตอนนั้นไงแต่ตอนนี้อาจจะไม่อะ
ไม่เหลือดิ ตอนนี้คนปั่นไฟแม่งตึงกันเกือบทุกคนนะ
มีใครอยากได้ลูกซองไหม
ไม่เอาคุณใช้ไปเลย
เอาให้ เล่นไม่เป็นอ่ะเอาไปเถอะ
แค่อยู่ในวงจะยิงแค่นั้นไม่มีอะไรมากหรอกลูกซองอะ
ฝึกดูฝึกฝึกดู
ไม่เอาอะเล่นไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยลอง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 
เอาไปเถอะ
โยนทิ้งมันก็ได้สักมุมหนึ่ง เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้กับตัวเองก่อน
อืม
ก็มันมีแค่กระบอกเดียวได้ไงมันไม่ได้มีหลายกระบอก
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ใส่นั่นมาเนี่ยอะไรไอ้เหี้ยซันเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งก็ระเบิดแต่ละไอ้เหี้ยแต่ละคนระเบิดคนละลูกสองลูกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ปั่นเร็วชิบหายเลย
ไม่เร็วหรอกสัก
ตัวที่น่าหยิบไอ้ตัวที่นั่นมาดีกว่าน่าหยิบตัวนี้มาเลย
แค่สามเครื่องเอง
เร็วนะเว้ย
ไม่เร็วหรอก ไม่เหมือนไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นโดนไปแล้วอะสี่ห้าเครื่อง
ตายซะ
สลัมดัง
ต้องมาจบแบบเท่ๆดีว่าจะจบแบบไม่เท่มันก็ไม่ได้อะ มึงอีกแล้ว
ใครวะ
ไอ้เหี้ยไอ้กระต่ายโหเนี่ย แม่งชอบยิงปืนชิบหายเลย เอาไอ้นี่ก่อนแล้ว เป็นไงล่ะเร็วไหมล่ะ โอ้ยพวกมึงนี่ ยังจะยิงปืนกันกูกันอีกเหรอ โอ้โหของเล่นมันเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> มันในห้องนั้นนะของเยอะมันตอนวิ่งออกมามันดูดหมดเลย
อืม
กูไม่ได้เก็บ
ต้องเปลี่ยนตัวเล่นมากเลยนะตัวนี้แบบ คนเยอะแบบแม่งสู้ไม่ได้เลย โซนเครื่องยังโซนยากเลย
เพื่อนมึงมาไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ อือหือปั่นกันยับยับ
ไอ้เหี้ยนั้นมา โอเค
เฮ้ยไอ้เชี่ยหูนี่ทำให้กูรู้สึกนึกถึงไอ้เชี่ยนั่น ตามมัวอะไรของกูมาไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮีย ท่านแน่ เก่งกล้าจริงๆเอ้ยเฮีย
สามารถกับไม่สามารถ
กูล่วงแน่ๆเลย โอ้ยพวกมึงนี่
<laughs> เหี้ยแผลโดนสลับ
โอ้ยพวกมึงนี่ยิงกูไม่พักเลยอ่ะ โธ่ไม่ดุเลยอ่ะ งอนแล้วไอ้เฮีย เย้ ยิงกูไม่พักกันเลย มึงตายหนึ่งคนก็ยังดี เป็นพวกที่ที่มึงได้ระเบิดเยอะอย่างวะโรคจิตเหรอ มึงด้วยอีกตัวหนึ่ง
กว้างจังวะ
เอ อี
เอวีเหี้ยอะไรหมัดพ่อไงเอวี
โคเรลอีไม่รู้จักเหรอ เอ้ยไม่โดดอ่ะไม่โดดอ่ะ
เชี่ย ไม่โดด
ไม่โดดเหรอไม่โดดก็โดนหนึ่งแผลไปเนาะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกงเกินโกงเกิน ขอร้องเถอะใครสักคนตายให้กูหน่อยได้ปะ <laughs> ให้กูได้เป็นรู้สึกแบบภูมิใจกับการได้ killer นิดนึงก็ยังดีอะ
ไอ้อย่าลืมเปลี่ยน perk หนึ่ง perk ขยามมา
เฮ้ยเป็นไงล่ะพลังแห่งบั๊กอะ เอาดิใครมาช่วยที่นี่กูกูกลัวพวกมึงลงอ่ะเอาดิมึงช่วยปะล่ะ อยากเป็นฮีโร่เหรอ ไอ้เหี้ยทำไมทำไมแพรรี่กูมันนักสู้จังวะ
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คนนี้กูจองคนนี้กูจองกูไม่ให้กูไม่ให้ คนนี้กูจองคนนี้กูจองอย่าอย่าไอ้หนู คนนี้พี่จองไอ้น้อง คนนี้พี่จอง
คนไหนอ่ะ
ไอ้ช้างมาดิ
<laughs>
<laughs> กูจองช้างอย่าอุ้ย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 ไม่ไม่ช้างอย่ามึงอยู่กูก่อนช้าง ช้าง ไอ้ช้างเฮีย ไม่ อย่าที่ช้างกู ช้างกู
เรียบร้อย เออแบกมาก็จบละ
สิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่ สามสอง ตูม <laughs> พวกมึงไงโง่ ไม่ออก